สวัสดีค่ะ พบกับช่องมิยูกิ ชาแนล นะมิกิก็มิกิก็เล่นเสร็จแล้วเนาะเล่นเสร็จแล้ว ก็ถอด
できない。
อ๋อ 頑張ってできるああこれか。じゃあ食べてแกะอันนี้ให้ลูกสาวแป๊บหนึ่งนะพี่ๆโอเคこれはうちねうちやるねเล่นที่บ้านนะลูกเข้าใจไหมคะ อร่อยไหมคะ
先生言ったの。先生、うしたの。
うんと何もう一回やって
うん、うん、したの。
โอ้ นี่นะก็เป็นเซตนะเป็นเซตเหมือนเดิมนะก็มีเฟรนช์ฟรายมีไก่เนาะแล้วหนูก็สั่งเพิ่มกุ้ง อร่อย นี่ค่ะวิกกี้กำลังทานอยู่そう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 食べて。熱いの気をつけてออกมาร้อนๆここ入れて。
私あれや。
あ、まだまだ。まだまだまだ。
ね。違うよ、こうやって。
違う。こっち。うん。やって。えー。โอ้โห
あー。
反対。うん。反対。
パパパ
うん。そうです。นี่นะ
パオ。
โอ้โห อร่อยไหมคะ ก็ เอาซอสนะ ซอสแบบนี้อร่อย ซอสบาร์บีคิวนะพี่ๆไม่ร้อนไม่กี่บอกร้อน อ๋อ เขาเพิ่งเอาขึ้นมาจากเตานะ ถึงว่าร้อน
あー、ない。
เฟรนช์ฟราย食べて
暑い。
熱いだからเฟรนช์ฟราย食べてร้อนก็ต้องกินอย่างอื่นก่อนนะโอชิเหรอเขาเด食べるกุ้งหนึ่งตัวนะคะ อร่อยมาก น่าจะโดนยุงจูบ <laughs> อาจุ้ย
ちょっとだけ。
โอ้ยอาจุ้ยเหรอ เป่าให้ลูกสาวแป๊บหนึ่งนะพี่พี่ อืม กิน น้ำลายกระเด็นหมดอะลูก อาจุ้ยเดี๋ยวกระดาษทำไม่ได้เด้ วางไว้ตรงนี้ก่อนให้หายร้อน ดูร้อนจริงค่ะสงสัยเขาเพิ่งเอาออกจากเตา คือเอาขึ้นมาจากที่ทอดเนาะ เฟรนช์ฟรายทำไปเต้ ร้อนร้อนจริงๆโอ้ยร้อนอ๋อจีเป็นไฟมาทำเบเต้กินเองลูกมิกิไม่ค่อยชอบกุ้งเท่าไหร่นะชอบกุ้งจะเป็นหนูเอออืมおいしいでしょおいしいこれ熱くないだからねร้อนเนาะกินลูกเดี๋ยวไปเล่นกันต่อเมื่อกี้เด็กมันเยอะนะคะเออร้อนจริงๆร้อนโอ้ร้อนจริงด้วยไก่ขนาดหนูกินหนูยังร้อนเลยเฮ้ย
แบบว่า
เฮ้อืมสุดานี่เหรออีแล้วนะอีแล้วนะมันตกแล้วลูกกินไม่ได้เหรอเอ้ยเขาได้อือหือเอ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 ออร่อยอร่อยกินไก่เป็นเมนูใหม่นะคะพี่พี่เมนูใหม่คล้ายๆกุ้งทอดอ่ะอืมแล้วกุ้งตัวหนึ่งด้วยนะกุ้งเน้นๆเลย
ยอมอยู่
อืม食べておいしいエビいっぱい食べてね。うん。อร่อยอุ้ยไม่ร้อนไม่ร้อนลูกไม่ร้อนอืม熱くないでしょうん食べて。
あっちがない。
อืม ทำไมชอบกินแต่แป้งก็ไม่รู้มิกิ เขาเรียกวะ เอบีวะอีดานะอีอ๋ออีอ๋ออีอ๋อโอ้ no หนูก็จะใส่ซอส
こだけ。
อืม นี่เหรออือหือ โอ้อีป้ายมาอีเหรออืม ใส่ซอสหมดเลย โอ้โห
わ
อืม
うん。
ไอชิ กินไปทำเบ็ดเต้ มีซอสด้วย
But this is the Cindy Cinderella. Cinderella.
โอ้ อือหือ จก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะ มีจ้ามิเตะเข้ามิเตะ อือหือพากิน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งช่องมิยูกิ ชาแนล ด้วยค่ะ